เฮ้ย คุณไปทำอะไรของเขา
มันเขาบอกว่าห้ามจับ
ห้ามจับ
ป้ายข้างหน้าไม่ได้อ่านเหรอห้ามจับ
เขาบอก ห้ามจับต้นไม้
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ห้ามจับท่าน เฮ้ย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 
อ๋อ นะ
มืออย่าไปโดนของเขานะ คืออันนี้เราจะบอกงี้ วันนี้พอดีเรามาเขาเรียกอะไร
มาซื้อวัตถุดิบในการปลูก
ปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ย
มาซื้อวัสดุปลูกมาซื้อปุ๋ยซื้อใบก้ามปูซื้อดินซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะเตรียมไปปลูกต้นไม้ทีเนี้ยเราก็เดินทะลุมาเรื่อยๆมองเข้ามาโอ้โห
อืม มาสะดุดของ
ท่านไปซูมให้เห็นต้นเต็มๆดิ
ยักษ์เลยอ่ะ
ไปถ่ายให้เห็นต้นเต็มๆเทียบกับตัวหนู
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เห็นเนี่ย
ใช่ที่เนี่ยดูดิ อู้
โอ้โหเนี่ยโอ้โหใหญ่กว่าตัวท่านเนี่ย ห้ามจับนะ
ไม่จับไม่จับ
เออ
ใหญ่มาก
เออ
ใหญ่มาก
เนี่ยเอาแค่ใบนี่ชัดเจนเลยแหละ เนี่ย
อันนี้คือใบละเอาใบล่าสุดอยู่นู่นเนี่ยท่านถ่ายใบนี้ดิ
เนี่ย โอ้ ย
เนี่ย
เออ
แล้วที่สำคัญอันนี้มันคือโคโลคาเซียเลมอนลาม
เออเล่าให้ฟังเนี่ย
ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะ
อืม
เลมอนลามน่ะขึ้นยาน
วิญญาณอีกแล้ว
อยู่ดีๆกลับมาขึ้นยาน
อืม
เพราะว่าปกติเลมอนลามอ่ะ ก็เหมือนจะแบบ คนก็รู้จักเพราะว่าเป็นตัวต้นๆของโคโลคาเซียไง
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะขายกันอยู่หลักพันหลักต้นเล็กๆนะต้นเล็กๆก็หลักร้อยหลักพันอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
แต่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสะเทือนวงการโคโลคาเซียที่บอกว่าขึ้นยานนะคือให้ไปดูในกลุ่มโคโลคาเซียนะ
อืม อืม
เพราะว่าน้องเลมอนเนี่ยมีคนปิด เสนอราคาไปที่แบบราคาแบบสูงลิบลิ่วเขาเรียกว่าสูงแบบ
อืม
ไม่เคยเจอเลมอนราคานี้
อืม
แต่ว่าราคาเท่าไหร่เนี่ยเราไม่ขอบอกไปหาดูกันเอาเองเพราะว่าทุกครั้งที่พูดราคาเกี่ยวกับต้นไม้ไปนะ
อืม
จะถูกหาว่ามาปั่น
อืม
เพราะงั้นวันนี้ก็ไม่บอกว่าเขาปิดกันไปราคาเท่าไหร่ไปหาดูเอาเองแต่ขอบอกเป็นราคาที่แบบว้าวมาก
อืม อืม
สถานสะเทือนวงการเลมอนเลยทีเดียวเชียวแต่จะบอกว่ามันไม่ใช่ไซส์เล็กๆนะ
และ อืม
ไซส์นี้นี่แหละ
อืม
ไซส์นี้นี่แหละที่เขาขายกันได้ในราคาแบบว่า
อืม ใหญ่มาก
ว้าวอ่ะ ใหญ่มาก
นี่มันเท่ากับท่าน3คนไปยืนข้างเลยนะ
โอ้โห
ขนาดใบเขาเนี่ย
มาก
เหมือนมีแอดน้อยอยู่3คนไปยืนอยู่ระหว่างกลาง
คือมันช่างใหญ่โตมโหฬารอะไรได้ขนาดนี้เนี่ย
อืม แล้วทีนี้เขาเรียกอะไรนะ ลวดลายเขาไหนขอดูเสน่ห์ตัวนี้ดีกว่าชัดหน่อย เล่าดิว่าถ้าการดูอยู่แม่นลามอืม
อันนี้ใบเก่าแล้ว คือเลมอนเขาก็จะเนี่ยแหละเสน่ห์เขาว่าอยู่ที่ลายบนใบ
อืม
นะเขาจะเป็นใบแบบพื้น เข้ม ด่างเขียวอ่อน
อืม
แต่ถ้าเป็น lemon reverse อะ lemon reverse ก็จะเป็นพื้นเขียวอ่อนด่างเข้ม
อืม
แต่อันนี้เป็นตัวเลมอน ตัวธรรมดาไม่ใช่ตัว reverse เสน่ห์อีกอย่างอยู่ที่ก้าน
อืม ก้านใช่ไหม
ดูก้านเนี่ย
ไปเดี๋ยวพาดูก้านก่อน อา ก้านเป็นยังไงอาน้อย
ก้านของเขานี่ไงจะเป็นสีม่วง
โอ้โฮ
ม่วงแดงนะเป็นริ้วม่วงแดงสลัดริ้วขาว
อืม อืม มีเสน่ห์นะ เป็นลายสวยมาก
คือแบบสวยอะเป็นโคโลคาเซียตัวหนึ่งที่สวยมากสวยสมราคาขึ้นยานจริงๆถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่ามีกันทุกบ้านแล้วก็ตามแต่ว่ามีกันทุกบ้านมันไม่ได้สวยเหมือนกันทุกบ้านไง
อืม และ อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่
ขนาดต้นที่บ้านเรายังไม่ได้สวยเท่านี้ไง
อา
นั่นแหละ แต่เรามองว่าเขาสวยมีเสน่ห์ใหญ่มาก
ทีนี้เราแอบถามเจ้าของมา เห็นเขาบอกว่าต้นนี้เนี่ย ใช้เวลาสร้าง หรือในการเลี้ยง FC ว่ากี่เดือน
เขาบอกกี่เดือนวะ
ฮะ
เขาบอกกี่เดือน
3 มั้งเนี่ย
3 เดือน
เขาบอกว่าย้ายมาตรงนี้3 เดือน
อ๋อย้ายเนี่ยย้ายลงมาบ่อใหญ่เนี่ย 3 เดือนจากต้นนี้จากต้นเท่านี้
จากต้นประมาณอ่ะนี่ นะ ต้นเท่าไหร่
จากต้นเท่านี้
เนี่ย
ย้ายลงบ่อนี้
อืม
นี่
เออ
3 เดือน
เออ
กับสูตรดินที่แบบว่า
เราไม่บอก
เหนือธรรมชาติ
ใช่
จะบอกแต่จะไปบอกช่องแอดน้อย
เราขอไปลองก่อน เดี๋ยวไปบอกที่ช่องแอดน้อย
เดี๋ยวจะไปบอกช่องแอดน้อยกับสูตรดินที่ปลูกแล้วแบบว่าใหญ่เหนือธรรมชาติแบบนี้
สูตรยักษ์เลย
สูตรยักษ์เนี่ย
เออ
สูตรดินเดี๋ยวเราจะไปบอกช่องแอดน้อยนะทุกคนนะเพราะ
จะไปทำวิธีให้ดูเลยมั้งเถอะ
ถูกต้องเพราะวันนี้เราซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว เดี๋ยวจะไปทำวิธีปลูกสูตรเด็ดให้ดู
แบบใหญ่โตอ่ะพาเขาดูทุกใบเลยดิ
นี่
เพราะว่าต้นนี้มีทั้งหมดตอนนี้เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 6 ใบด้วยกันนะทุกคน
อยากให้เห็นลายชัดๆเลย ใบใช่ไหม
ใหญ่โตมโหฬารมาก
นี่ไหมเดินมางี้ไหม มุมอื่นเดี๋ยวก็จะไปโดนหน้าบ้านให้อีกนะ
นี่นอกจากเลมอนแล้วนะ
เออ
ที่ใหญ่โตมโหฬารเหมือนเขาปลูกลดขนาดไซส์ลงมาเลยนะ
เออ เออ เดี๋ยวดิ
อันนี้เลมอนใช่ไหม
เออ
แล้วก็ต่อด้วย white lava นะคะ white lava ก็เป็นใบที่ออกฟอร์มแล้วเนาะนี่ใบนี้ออกฟอร์มแล้ว
อืม อืม
มีลาวาไหลละ
อืม
ลาวาขาวนะ แล้วก็มาต่อด้วยโคลอนนะคะโคลอนนี่ใบใหญ่เหมือนกันนะดูดิ
อืม
นี่โคลอนนะคะโคนาคอฟฟี่แบ็คริปเปอร์นะ
ยิ อืม
แล้วก็นี่เลยฟาโร นี่เลย
อืม
ฟาโรอ่ะเขาบอกว่าเขาเอามาลงกระถางเนี้ยพร้อมกันนะ2ต้นเนี้ย
อือฮึ
แล้วแบบแข่งกันโต
อืม
ถ้านี้ถ้ามึงออกไหลกูก็ออกมึงออกหน่อกูก็ออก
อืม
ไงแบบแข่งกันโตเลยด้วยสูตรดินสูตรเดียวกัน
อืม
ซึ่งจะไปบอกในช่องแอดน้อยเท่านั้นนะคะ สวยมากฟาโรอ่ะดูดินี่อันนี้ฟอร์มเต็มแล้วเนี่ย
เนี่ยนะ
ดูดิหน้างุ้มหน้างุ้ม
อืม
หน้างุ้มกระดูกเข้ม นางงมกระดูกเข้ม
อืม
ส่วนฝั่งนี้
ว่าไง
นี่ก็บอนนาญี่ปุ่น นะ โอ้ เห็นไหม
อืม
เห็นป้ายไหม
ห้ามจับ
เรียนลูกค้าโปรดทราบห้ามจับหรือแตะต้องใบไม้โดยเด็ดขาด
อืม
เพราะว่าอะไรเขาก็มีเหตุผลนะทุกคน
เออ
เพราะว่าแตะแล้วอ่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดใช่ไหม
อืม
แล้วทุกคนอ่ะเช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์กันตลอดเลย
อืม
ขึ้นรถลงรถอะไรก็เช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มันอยู่ที่มือเรา
อืม
ทีเนี้ยพอมือเราไปจับใบไม้เขาอะ
อืม
แอลกอฮอล์มันไปติดใบไม้แล้วมันไปกัดใบเขาเฉาใบเขาเหี่ยวใบไหม้เลยนะเพราะฉะนั้นอย่า
ก็ฝากเตือนทุกคนด้วยว่า เวลาเราไปเที่ยวร้านต้นไม้ตรงไหนอย่าไปจับของเขาเนาะ
นี่ ถูกต้องนี่เห็นไหมเก็บมือแล้วเนี่ยนี่ทุกคนอันนี้ออดิบ
อืม
นี่
นี่ก็เป็นออดิบ
ตัวแรงเลยนะกำลังมาแรงเลยนะคะออดิบอันนี้เป็นด่างขาวนะจ๊ะ
อืม อืม
แต่ตัวแรงนี่คือโน่นเลยนะ ด่างเหลืองอันดามัน
อืมไม่ขอพูดราคา
ไม่ขอพูดราคาเดี๋ยวหาว่าปั่น
ไปหากันเอง พอพูดราคาปุ๊บบอกว่าเราปั่นเลย
ใช่ไปดู
อืม
เพจเคนแล้วกัน
อืม
เคนภูมิอะ
เออ
ว่าเขาเปิดเสนอราคาไปเท่าไหร่ปิดไปเท่าไหร่
ใช่ เดี๋ยวนี้พูดอะไรมากไม่ได้เลย
ใช่
เพราะว่าดราม่ามันเยอะนะฮะ อันนี้เรียกว่าเรามาให้ชมความสวยในร่างใหญ่ๆของเขา
ใช่
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเคยเห็นกันแค่แบบเล็กๆน้อยๆที่เราทำรีวิวกันเนาะ แล้วก็ไปเดินตามสวนยังไม่เจอยักษ์ขนาดนี้นะ
ใช่
เฮ้ยยังไม่เจอใหญ่ขนาดนี้นะตั้งแต่ทำคลิปวิดีโอมาเนี่ย
ยังไม่เจออันนี้ที่แรกอันนี้เจอที่แรก
ใหญ่มาก
แล้วที่สำคัญทุกคน
เป้งเลย
จะบอกอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ใครที่เจอปัญหาเนี่ย บางทีซื้อต้นใหม่มาปลูกได้ต้นสองต้นโอ้ยไรแดงกินโน่นนั่นนี่เครียดจังเลยทำยังไงดี
อืม
ไม่ต้องกลัวมันเจอทุกคนเพราะกระทั่งสวนใหญ่เนี่ยดู
อืม อืม
ไรแดงทั้งนั้น
เนี่ยที่เกาะอยู่เนี่ยนะ
ดูค่ะ ที่เกาะอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
ทั้งนั้น เนี่ย ทั้งนั้นเลย ก็หลากหลายวิธีนะคะ
อืม
สามารถหา search ตามอินเทอร์เน็ตตาม Google นะทดลองมาใช้ได้เพราะวิธีของหนึ่งคนอีกคนหนึ่งเอาไปใช้อาจจะไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นจะบอกว่าบางทีเราต้องทดลองก่อนแล้วเราจะเจอสูตรที่แบบว่าสูตรนี้แหละมันใช้ได้ผลสูตรนี้มันใช้ไม่ได้ผลเพราะว่าก็เคยทดลองมาแล้วเพราะไปฟังมาไงว่า
อืม อืม
เนี่ยใช้วิธีนี้สิวิธีธรรมชาติเนี่ยหายเลยนะหายดีเลย
อืม อย่างเช่น
อย่างเช่นน้ำส้มควันไม้
อืม
มันกำจัดไรแดงได้นะ
ที่บ้านท่านมีเยอะ
เราก็ทดลองใช้แล้ว
อืม
โอ้โหเช้ามารุ่งขึ้นทุกคน ใบไหม้หมดเลยเป็นจุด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 เต็มไปหมดเลยตอนนี้บอนนานี่กระด่างกระเดาเลยนะ
อา เขาถามว่าท่านไปใส่เยอะเกินไปไหม
มันก็ไม่ได้เยอะเกินไปนะเพราะว่าเรา คือหนูผสมทีหนึ่งอ่ะเราจะใช้ฉีดทั้งสวนไงเพราะฉะนั้นมันต้องเจือจางอยู่แล้วเพราะน้ำมันจะต้องใช้ปริมาณเยอะ
อืม ลองกะดิประมาณเท่าไร
เพราะว่าเราไปหาข้อมูลมาแล้วก็มีหลายคนที่เจอปัญหาเดียวกันคืออย่าไปใช้เลยครับ
อืม
น้ำส้มควันไม้เพราะว่า ไหม้ทั้งสวนเลยแต่กับบางคนเขาใช้ได้ผล
อืม อืม
อาจจะเป็นเพราะ การผสมด้วยก็ได้มือหนักมือเบาอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม อืม
แต่กับบางคนนะคะ ใช้สารเคมีจบรวดเดียวสบายใจบือ
อืม
นะคะอย่างเจ้าของสวนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ใช้แล้วนะน้ำส้มควันไม้ผลปรากฏออกมาก็คือนี่ไง ใบจะเป็นจุดๆกระด่างกระเดาแบบนี้เนี่ยใบเป็นอย่างนี้เนี่ย
อืม
ดู
มาดู
เนี่ย
อืม
ใบก็จะแบบเป็นจุดๆๆๆแบบนี้
อ่ะงั้นไปดูต้นนู้นด้วย
ไปดูเลมอนไปดูเลมอน
เพราะอันนั้นจะชัดหน่อย อ่า
เฮ้ยท่านอย่าให้ลายแดงติดเสื้อท่านไปนะ
เออ อันเนี้ย
รอดมา รอดมา
รอดเลยเหรอ
ก็ถือรอดมาเลยดีให้เขา survivor ไปกับเราเนี่ย
ถือไว้ป่ะ ถือไหม
ลายแดงเต็มขากล้องเลย
เหรอ
เดี๋ยวจะติดตัวหนูไป
เอาแล้วแม่งเอ้ยแล้วมันทำไงแล้วมันเจออันนี้ป่ะล่ะ
ไม่เป็นไรติดไปแล้วก็กำจัดก็แค่นั้นแหละมันเรื่องไม่ได้อะ
ไม่ใช่นะมันถ้ามันติดผมไปเนี่ย
มันก็ ไปติดที่บ้านท่าน
เอาแล้ว
<laughs> เนี่ยท่านดูเห็นไหม
อืม
เนี่ยสวนใหญ่ๆนะต้นใหญ่ๆโตเขาก็เจอลายแดงเหมือนกัน
อืม
เขาก็ใช้วิธีกำจัดวิธีของพี่เขาเลยเขาบอกเขาใช้สารเคมีไปเลย
อืม
จบๆไปราดบริเวณโคนต้น แล้วก็ผสมน้ำฉีดพ่นบ้างนะคะส่วนยี่ห้ออะไรจำไม่ได้เหมือนกันแต่ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดมันมีเยอะอยู่แล้วไอ้เรื่องลายแดงอะเนาะ
โอ้โฮ อืม
หรือถ้าใครอยากจะให้โฆษณาก็ส่งมาให้ทดลองใช้ได้นะ
อืม
ถ้าใช้ได้ผลนี่ก็คือดีเลยนะจะบอกให้ โอเค อันนี้ก็ได้แบบว่าครบเครื่องเลยนะหุย ต้นนี้ทุกคนเป็นเลมอนเหมือนกันนะแต่ว่า
อืม อืม
มันคล้ายๆตัว reverse แต่ว่าก็ไม่ได้ reverse นะเพราะอย่างที่บอกถ้า
อา
reverse ก็คือ อันเนี้ยถ้าเป็นสีหลักนี่นะก็คือพื้นเข้ม
อืม
ด่างเขียวอ่อน
อืม
นะถ้า reverse เนี่ยมันจะเป็นพื้นเขียวอ่อน พื้นเขียวอ่อนด่างเข้ม แต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้เป็นพื้นเขียวอ่อนทุกใบไง
อืมแต่สวย
ก็เลยแบบอาจจะมีแบบหลุดมาบ้างอะไรอย่างนี้
เวลาใบใหญ่ๆนี่มันสวยจริง
สวยจริงๆสวยจริงจัง
ๆโอเค
ที่บ้านกำลังเริ่มฟอร์ม ใบต่อไปน่าจะใบเท่านี้ละ
นะ
เนี่ยใบต่อไปน่าจะใบเท่านี้
อืม คือพวกนี้เนี่ยถ้าใบใหม่จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสูตรของมัน
ใช่คือถ้าเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์ รากเดินดีใบใหม่จะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ถ้ายิ่งปลูกใบยิ่งเล็กลงเล็กลงเล็กลงอันเนี้ยมันอาจต้องไปดูหลายๆปัจจัย
อืม
หนึ่งขาดสารอาหารหรือเปล่ารากมีปัญหาหรือเปล่า
อืม
โรคแมลงหรือเปล่าโรคเป็นโรคเกี่ยวกับโรคพืชหรือเปล่าก็ต้องไปไล่ดูกันเนาะ
อืม อืม
เพราะว่าบางทีมีหลายคนที่ แชทเข้ามาถามในเพจอะ
อืม
ซึ่งบางทีมันต้องดูหลายอย่างแล้วเราไม่ได้ไปอยู่หน้างานกับเขาไง
อืม
เราไม่ได้ไปอยู่หน้าต้นไม้กับเขาเราก็ตอบอะไรมากไม่ได้เนาะ
อืม
ก็ให้คำแนะนำในเบื้องต้นได้ประมาณนั้นนะคะแล้ววันนี้เราก็พามาดู
อืม
เลมอนไลม์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาทุกคนคือใหญ่มากและสวยมากนะคะ
อืม
และอย่างที่บอกสูตรดินที่ปลูกให้ใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ไปดูที่ช่องแอดน้อยเนาะ
อืม
อ่ะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้นะทุกคนอ่ะตากล้องก็ไม่มีที่จะถอยละ
เออกล้องอาจจะไม่นิ่งขออภัยด้วยเพราะว่า คือนะมีพื้นที่น้อยแล้วก็พยายามจะบิ้วให้ด้วยไงและอีกอย่างหนึ่งพยายามจะให้เห็นความใหญ่ของต้นไม้ไง
อ่ะทำปก
เนี่ยหันหน้ามาเนี่ย หันหน้ามาใกล้ๆก็พอละ เออให้ดูว่าเขาใหญ่ เออ
สุดๆโอเคยัง
เออ action อื่นนะเออนั่นแหละงั้นดิ
โอเคยัง
อ่ะ3 2 1โอเค
โอเค